ยินดีต้อนรับกลับสู่ Carverse Elite จุดหมายปลายทางของคนรักรถตัวจริง ที่เรานำเสนอข่าวสารรถยนต์สุดพรีเมียม สุดไวรัลและทรงพลังที่สุดวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกตำนานที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ 2026 Toyota Hardtop การกลับมาที่ไม่ได้เป็นแค่การอัปเกรดธรรมดา แต่มันคือการเกิดใหม่ของไอคอนสายลุยที่โลกต้องจับตามอง 2026 Toyota Hardtop ยังคงรักษา DNA ความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมที่แฟนๆหลงรักมาอย่างยาวนานแรงบันดาลใจจากตระกูล Land Cruiser Hardtop ในอดีตถูกถ่ายทอดสู่รุ่นใหม่นี้อย่างชัดเจน แต่เพิ่มความทันสมัยและความพรีเมียมเข้าไปอย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ ดีไซน์ดุดันไฟหน้า LED ทรงเหลี่ยมที่ให้ลุคโมเดิร์นแต่ยังคงความคลาสสิก กันชนหน้าขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแรงพร้อมลุยทุกสถานการณ์ แค่เห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่ SUV ธรรมดา มุมมองด้านข้างยังคงเอกลักษณ์ทรงกล่องแบบดั้งเดิม เส้นสายตรงแข็งแรงช่วงล่างยกสูงพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่เติมเต็มความบึกบึน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่จับคู่กับยางออลเทอเรนที่พร้อมลุยทั้งทางโคลนหินทรายหรือถนนในเมืองดีไซน์แบบนี้คือสิ่งที่ทำให้ Hardtop แตกต่างจาก SUV สมัยใหม่ที่เน้นความโค้งมนเพราะรุ่นนี้เลือกที่จะคงความดิบ เท่และจริงจัง ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ตั้งตรงประตูท้ายแข็งแรงบางรุ่นอาจมาพร้อมยางอะไหล่ติดตั้งด้านหลังเพื่อเสริมภาพลักษณ์สายลุย ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง ไม่ใช่แค่ความสวยงาม หัวใจสำคัญของ 2026 Toyota Hardtop คือสมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่คาดว่าจะให้กำลังมากกว่า 200 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ทำให้การปีนเขา ลุยโคลนหรือการลากจูงเป็นเรื่องง่ายจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลทั้งในเมืองและออฟโรดระบบขับเคลื่อน 4 ล้อขั้นสูงช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทรายหิมะหรือหินระบอบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับขี่ที่หลากหลายช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง มีข่าวลือว่าอาจมีเวอร์ชัน Mild Hybrid เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ซึ่งถ้าเป็นจริงจะยิ่งทำให้รุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งพลังและความคุ้มค่าในยุคปัจจุบัน ภายในห้องโดยสารถือว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากที่เคยเรียบง่ายและเน้นความทนทาน รุ่นปี 2026 มาพร้อมความหรูหราทันสมัยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบมาตรวัดดิจิทัลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่องชาร์จ USB หอลายจุดและระบบชาร์จไร้สายเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระดีขึ้น บางรุ่นอาจมีเบาะหนังระบบปรับอากาศอัตโนมัติและฉนวนกันเสียงที่ดีกว่าเดิมทำให้การเดินทางใกล้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยคาดว่าจะมาพร้อม Toyota Safety Sense เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งโครงสร้างตัวถังแบบแชสซีขั้นบันไดช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง จุดเด่นของ 2026 Toyota Hardtop คือความอเนกประสงค์มันสามารถเป็นรถใช้งานในเมืองได้อย่างสง่างาม และเปลี่ยนเป็นรถลุยตัวจริงในวันหยุดได้ทันที พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเบาะหลังพับได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะเดินทางกับครอบครัวหรือออกทริปผจญภัย รถคันนี้ก็พร้อมเสมอ อีกสิ่งที่ทำให้ Hardtop โดดเด่นคือความทนทานโตโยต้ามีชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือ และรุ่นนี้ยังคงสานต่อชื่อเสียงนั้น ด้วยโครงสร้างแข็งแรงรองรับการใช้งานหนักได้ยาวนานเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่อยู่ด้วยกันได้หลายปีโดยไม่ต้องกังวล ในตลาด SUV ที่เต็มไปด้วย crossover เน้นการใช้งานในเมือง 2026 Toyota Hardtop ยังคงยืนหยัดในความเป็นออฟโรดแท้ มันไม่ได้พยายามเป็นเหมือนใครและนั่นคือเสน่ห์ของมันมันคือรถสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่าง ต้องการความแข็งแกร่งและต้องการตำนานที่มีชีวิต ทั้งหมดนี้ทำให้ 2026 Toyota Hardtop กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองที่สุดของปีไม่ใช่แค่เพราะสเปคหรือดีไซน์แต่เพราะจิตวิญญาณของมัน นี่คือ Covers Elite แหล่งรวมข่าวรถยนต์สุด Exclusive และทรงพลังที่สุด ถ้าคุณตื่นเต้นกับ 2026 Toyota Hardtop กดไลค์คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณและกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ ตำนานได้กลับมาแล้วและครั้งนี้มันแข็งแกร่งกว่าที่เคย